สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่อง ผักอ่าวันนี้เราจะมาทำเอาเอาผักมาทำเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่
ส้มต
น่ารับประทานมากนั่นก็คืออะไรครับ
ำ
ส้มตำเพื่อจะใส่พริกแค่หนึ่ง
ไม่เอาไม่เอา
จะได้เผ็ดน้อย
เฮ้ย
ใส่พริกลงไปในครกแล้วก็ใส่กระเทียมแค่เม็ดเดียวพอแต่ถ้าเวลาผู้ใหญ่เขาตำก็อาจจะใส่เยอะนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็ตำพริกกับกระเทียมก่อนนะนี่นี่อยู่ในครกนี่ อ่า เดี๋ยวทำแบบนี้นะถ้าตำไม่ดีจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ได้แล้วแต่
มันจะกระเด็นใส่ตาใส่หน้ามันแสบเราต้องค่อยๆตำแล้วก็เอามือข้างหนึ่งปิดไว้
ไม่มันมันจะ
เอามือข้างหนึ่งปิดละมือข้างหนึ่งตำพอตำพริกกับกระเทียมเสร็จแล้วใส่ น้ำอะไร
เกลือ
ใส่ไปให้หมดเลยนะอุปสมตวงไว้แล้วใส่น้ำตาลประมาณหนึ่ง
น้ำตาล ตา
ช้อนแล้วก็น้ำปลาด้วยนะใส่ไปเลย
ปลาเปรี้ยว
อ่าแล้วก็
อะไร
มะนาว
มะนาว
มะนาวนี่ให้เด็กๆบีบ ไม่ต้องใช้มือนี่ครูประสนมีที่บีบนะครับเด็กๆอ๋อนี่นี่นี่เออคุณครูวางแล้วนี่ดูนะครับ
เลือก เราใช้อันนี้ก็ได้ค่ะ
เวลาบีบทำนี้ง้างออกเอามะนาวใส่ตรงนี้ คว่ำลงไป คว่ำลงไปแล้วก็ บีบอย่างนี้นะครับมาชื่อน้องอะไรเนี่ย
อายุ
วายุเดี๋ยวให้วายุกดนะใช้สองมือกดน้ำมะนาวมันจะไหลลงไป ว้าวโอ้โหเก่งมากตรงนี้วายุหน่อยน้ำมะนาวดีมากดีมากอ่าในนี้เราก็เอาไปทิ้ง ถังขยะนะครับโอเคโอ้โหเก่งมากเลยเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆอันนี้ถ้าเกิดใส่น้ำมะนาวแล้วอย่าตำแรงมันจะค่อยๆคนคน
คุณเป็นเลยที่เป็น
ใช้ทัพพีนี่ค่อยๆคน อ่านี่เริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้ว อ่าจากนั้นเราก็จะใส่นี่ อะไรลูกถั่วฝักยาวเดี๋ยวครูประสนจะแบ่งให้ นะครับให้ทุกกลุ่มเลยถั่วฝักยาวแล้วก็ มะอะไรสีแดงๆนี่นี่สีแดงๆนี่อะไร
มะนาว มะเขือเท
อ่ามะเขือเทศใส่ลงไปเดี๋ยวครูจะแบ่งให้ทุกกลุ่มเลย
ศ
อ่าเสร็จแล้วเราก็กลุ่มที่ใส่ปลาร้าครูประสนจะใส่ปลาร้านะครับ อ่าปลาร้านัวๆส่วนคนที่ไม่ใส่กลุ่มไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่เดี๋ยวครูประสนใส่ปลาร้าหน่อยนะ
ใส่ใส่ ใส่
อ่าปลาร้าหอมนี่ใส่ปลาร้านิดนึงปลาร้าสำเร็จรูปอืม
ใส่
ว้าบนี่คนเข้าไป อ่า อ้าวเดี๋ยวคนไหนน่ารักคุณครูจะให้ออกมาเทคราวนี้มะละกอแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่มะละกอกับ แครอทลงไปอ่า เทลงไปเออ
อะไรเนี่ย
นี่น้ำหวานใส่มะละกอกับแครอทลงไป อ่าตบมือให้น้ำหวานหน่อยจ้านี่น้ำหวานหน่อยจ้า อ่าหกแล้วไม่ต้องเรื่องเก็บลูกเดี๋ยวเราเอาแค่นี้พอ
แล้วหนูจะได้ตามกับ
เอาละ อุ้ยเดี๋ยวครูประสนจะเทให้ดู อืม ได้กลิ่นหรือยังเด็กๆเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ดมเดี๋ยวเอาไปให้ดมอุ้ยกลิ่นหอมจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตักให้ดู นี่ กลิ่นหอมมากอย่าเอา
แต่แต่เวลาเขาทำที่ตลาดเขาเขาทำเขามีปูใช่ไหม
เออเขามีปูลูกแต่ว่าเราไม่ต้องใส่ปูเอาไว้ไปทำกินที่บ้านเขาใส่ปูนะ คนไหนกินปลาร้าเป็นยกมือ อ้าวใครหมอนออกมาก่อนใครหมอนออกมาก่อนมามามาตรงนี้มาตรงนี้อืมอืมแน่ใจนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้เอากลับที่ได้เยี่ยมเลยใช่ไหมอ่าเอา ซีรีนมาซีรีน อ่ะเอาซีรีนเอาเอาเลยเอาลองชิมดู อ่าซีรีนเป็นยังไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยตบมือซีรีนหน่อยยุวายุจะชิมอ่าอ่าถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน เอาเอาเลยครับ อ่าในกีวายุจะชิมกินปลาร้าเป็นแน่นะโอ้โห เป็นยังไงเป็นยังไงครับเยี่ยมด้วยแม่ อ่าอ่าน้องอินมาน้องอินมาอ่านี่นี่ช้อนน้องอิน อ้าวลองชิมดูซิ
โอ้รสชาติดีมาก
อ่ารสชาติเป็นยังไง
รสชาติดีมาก
รสชาติดีมากเลยนะอ่าเอาลองดู อ่าเป็นไงครับลูกอร่อยเอาตบมือให้เพื่อนๆหน่อยเดี๋ยวเราจะมาทำกันแล้ว เด็กๆครับตอนนี้เราจะลงมือทำส้มตำกันแล้วนะคุณครูแบ่งเด็กๆเป็นสี่กลุ่มนะครับอ่าเป็นสี่กลุ่มคุณครูเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เตรียม วัตถุดิบไว้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วกลุ่มที่สองคุณครูให้ใครเป็นคนตำยกมือสิ อ่าโหแย่งกันตำเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวครูประสนเลือกให้อ่านี่ ให้ใครเป็นคนตำอ่าน้องซีรีนให้ซีรีนเป็นคนตำนะเพื่อนๆเป็นคนเป็นคนใส่ใส่วัตถุดิบให้นะเดี๋ยวที่สามใครเป็นคนตำจ๊ะ อ่าเดี๋ยวให้น้ำหวานเป็นคนตำเดี๋ยวเพื่อนๆเป็นคนช่วยนะเป็นคนช่วยน้องน้องมิเกลเป็นคนตำนะยกมือสิลูกอ่าเดี๋ยวคนเพื่อนๆเป็นคนช่วยนะให้เด็กๆใส่พริกกับกระเทียมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพริกกับกระเทียมอยู่ไหนลูกอ้าวให้ให้ให้คนข้างๆเป็นคนใส่ให้อ่าเอากระเทียมด้วยกระเทียมด้วย โอเค ไหนไหนใส่เอาละนี้ใส่พริกกับกระเทียมยังลูกอ่าอย่าอย่างละเม็ดนะลูกเอาคราวนี้ให้เด็กๆคน ตำพริกกับกระเทียมก่อนลูกตำพริกกับกระเทียมก่อนอ่า เออเอาตำพริกกับกระเทียมก่อน อ่าค่อยๆตำค่อยๆตำตำได้เลยลูกอ่าตำได้เลยตำพริกกับกระเทียมก่อนนะจ๊ะ เออโอ้โหตำกันใหญ่ อ้าวตำพริกกับกระเทียมก่อนนะครับ เอาตำพริกกับกระเทียมให้แหลกก่อน โอ้ซีรีนดีมากพริกกับกระเทียม เอ่ออย่าแย่งกันเดี๋ยวครูประสนบอกให้
ใส่มะนาวเลยไหม
ยัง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 ลูก เด็กๆใส่น้ำตาล กับมะนาวเอ้ยไม่ใช่น้ำตาลกับน้ำปลาสองอย่างใส่ลงไปลูกอ่า ค่อยๆช่วยกันใส่ กับน้ำปลาเทลงไปเทลงไปเออ อ่าแล้วก็คนๆ อ่าคนๆเข้าคนๆเข้า เอออย่างนั้นแหละเออเอาดีขึ้นคนหน่อยอ่ะคนไว้ ให้สุดเขตบีบมะนาวให้เพื่อนหน่อยเอาบีบเลยไปลูก บีบแรงๆเอาเลย เออให้น้ำมันออกลูกเออเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเค บีบเลยลูกเอาบีบสองมือให้ให้แรงๆลูกให้น้ำมันออกอ่า เอายกขึ้นหน่อยสิไม่เห็นน้ำเลยลูก ยกขึ้นหน่อยออกไหมเออบีบครับบีบกดเออช่วยกันบีบ ให้มันลงในครกนะ
คุณครูที่นี่ทำกระเด็นใส่มือ
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดมือได้เออ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคเอาเอาเอามะนาวออกไปทิ้งขยะ ไปเอาไปทิ้งขยะลูกไปทิ้งขยะ
ไอ้เป็นกัน
ใส่มะเขือเทศกับ ใส่มะเขือเทศลงไปลูก ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศกับถั่วฝักยาวลงไปใส่เลยครับใส่ให้หมดเลย เออใส่ให้หมดไปเลยโอเคเอาแล้วตำค่อยๆตำค่อยๆตำ เทใส่ให้หมดเลยลูกอ่าค่อยๆตำ อ่าเดี๋ยวผัดกันลูก อินดี้ใส่ให้หมดเลยลูกใส่มะเขือเทศกับถั่วฝักยาวให้หมดเลย มะเขือเทศกับ ถั่วฝักยาวใส่ให้หมดลูก <laughs> เอาตำน้องมิเกลตำค่อยๆใส่มะละกอกับแครอทลงไปลูกรอบสุดท้ายแล้ว ค่อยๆเอาเทลงไปเลยก็ได้จับจานเท เออค่อยๆเขี่ยลงไป เออ อย่า อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเออค่อยๆเทลงไปลูกเออเทให้หมดเลยเอาขูดลงไป เอาไปวางไว้ตรงนู้นไปอ่า กลุ่มนี้จะใส่ปลาร้าไหมคะ อ้าวถ้าใส่มามาเอาเอาถือทัพพีไว้อ่าเดี๋ยวครูถือนะเอาเอาทัพพีมา นี่ใส่ปลาร้าหน่อยนะจะได้นัวอ้าว อ่าใส่ลงไปเอาค่อยๆคลุก ไปกลุ่มนี้ใส่ปลาร้าไหม เอาเอาถือทัพพีไว้ ถือทัพพีทัพพีอย่างนี้ โอ้ยระวังระวัง อ่าใส่ลงไปเอาค่อยๆคลุก อ่าอ่าเออนี่นะ กินเป็นแน่นะปลาร้านะเอาใส่ลงไปแล้วก็คลุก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  ดีมากเลยลูกเออค่อยๆคลุกค่อยๆคลุก อ่าใส่ไปแล้วก็คลุกคลิกครับ อ่าตอนนี้คุณครูพี่ฝนแจกช้อนส้อมคนละหนึ่งอันเดี๋ยวเราจะชิม ส้มตำของเด็กๆนะครับสรุปแล้ววันนี้ทั้งสี่กลุ่มนะใส่ปลาร้าหมดเลยนะ เออเอาถือช้อนส้อมไว้ เทให้นะดูนะดูผลงานของเด็กๆสิกลุ่มนี้เดี๋ยวคุณครูเทให้ โอ้ เดี๋ยวกินด้วยกันนะ โอ้เดี๋ยวชิมค่อยๆค่อยๆแบ่งกันชิม เออแบ่งกันชิมค่อยๆค่อยๆแบ่งกันแบ่งกัน ครับแบ่งกันชิมลูกแบ่งกันชิมเป็นยังไงรสชาติฝีมือของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง เออไงบ้าง
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยนะเอากินกันเลยไงบ้าง เป็นไงเผ็ดเหรอเออเดี๋ยวไปกินน้ำอร่อยเลยปองแจวังอร่อยไหม เกลี้ยงเลยไหมหันหน้ามาดูหน่อยสิโอ้ กินกันเกลี้ยงเลยครับส้มตำฝีมือเด็กๆเองนะ